ครับมื้อนี้ก็สิพาขึ้นเขาเข้าวัดเข้าถ้ำคือเก่านั่นล่ะครับสิพาไปวัดเขาปางครับ วัดเขาปางนี่ก็อยู่จังหวัดลพบุรีเนาะครับเนาะพุ่นละ ทั้งชัยบาดาลพุ่นละครับ ลำนาลายเนาะครับเนาะอยู่ไกลอยู่ครับจากกรุงเทพไปก็ขับรถเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงพุ่นละครับ ครับมื้อนี้ผู้เฒ่าขาเลาะครับ ก็สิพาไปสักการะกราบไหว้ครับ สารีริกธาตุครับบนยอดเจดีย์พุ่นละครับสูงๆพุ่นละครับ ขึ้นเขาเข้าถ้ำนี่เป็นเรื่องปกติของผู้เฒ่าขาเลาะครับ โดยความสวยความงามของวัดว่าอารามครับถึงสิอยู่ไกลส่ำใดครับ มีเวลามีโอกาสก็สิพาไปเบิ่งไปสักการะกราบไหว้เนาะครับเนาะ เอาครับตามกันมาครับ สิพาไปสักการะกราบไหว้สารีริกธาตุครับ พูนล่ะครับค่อยเห็นขี้มิมอยู่ภูเขาพุ่นครับขาวๆแพ้แวพุ่นล่ะครับ มื้อนี้โอกาสดีครับ บรรยากาศก็ พอดีพอดีครับ ถึงสิฮ้อนแน่จักน้อยก็ บรรยากาศดีครับสำหรับการไปทำบุญมื้อนี้ครับ ผู้เฒ่าขาเลาะครับ สำหรับวัดนี้ครับประวัติความเป็นไปเป็นมาก็โดย ความทุรกันดารเนาะครับเนาะ ก่อนที่สิมาสร้างเป็นวัดครับก็เกิดจากครับ เพิ่นมาธุดงค์เนาะครับเนาะหลวงปู่หลวงตาเพิ่นครับก็มา ครับ จำพรรษาอยู่ในถ้ำใน เขานี่แหละครับอยู่อย่างลำบากกันดารครับ น้ำขันหนึ่งนี่ก็ใส่เบิดมือพุ่นละครับ เพิ่นใช้เวลาปฏิบัติธรรมอยู่นี่ก็ หลายลากมากปีครับ 4-5 พรรษาพุ่นละครับจนกว่าญาติโยมสิมาเห็นความดีความงามของเพิ่นครับปฏิบัติดีปฏิบัติชอบครับ เห็นความดีความงามก็เริ่มใส่ศรัทธาครับก็ได้มาร่วมกันสร้างครับเป็นวัดว่าอารามเนาะครับเนาะ ครับต่อมาก็มีผู้บริจาคที่ดินที่ ดอนให้ครับสร้างเป็นวัดครับ วัดถ้ำเขาปางนี่แหละครับ ต่อมาสร้างกุฏิวิหารครับก็มีพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าครับมาร่วมปฏิบัติธรรมอยู่นี้ก็หลายรูปหลายองค์เนาะครับเนาะ จนเจริญก้าวหน้ามาถึงทุกวันนี้ครับเพื่อก็ได้สร้างพระปรางองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนี่แหละครับ ที่เฮาได้มาสักการะกราบไหว้ได้มาเบิ่งมาชมมา เห็นนี่แหละครับ นอกจากนั้นครับ เพิ่นก็ได้ไปอัญเชิญเอาสารีริกธาตุพู้นล่ะครับ จากประเทศอินเดียพู้นล่ะครับ มาไว้ให้เฮาสักการะกราบไหว้ครับ พร้อมกับสร้างเจดีย์ครับ สวยงามไว้บนยอดเขาพู้นล่ะครับ มื้อนี้ผู้เฒ่าขาเลาะก็พาสักการะครับ พระปรางค์อยู่ข้างล่างนี้แล้วครับ ก็สิพาลอดท้องมังกรขึ้นไปครับ ข้างบนพู้นล่ะครับ มื้อนี้มากับป้ายูนครับ เนี่ยให้เห็นภาพด้านหน้าด้านหลังครับ ถ่ายทำด้วยกล้อง 360 องศาเนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็ยังฝึกใช้อยู่ครับ โปรแกรมก็ยังบ่เวิร์กเท่าใดครับ ก็ถ่ายให้เบิ่งให้เห็นนำกันครับ ผู้เฒ่าขาเลาะกับป้ายูนเนาะครับเนาะ มื้อนี้เพิ่นก็ว่างได้ออกมาครับ สักการะกราบไหว้พระพุทธพระธรรมนำกันครับ นี่แหละครับ
ครับ มื้อนี้ก็มาถึงวัดเขาปางครับ ลุงหย้อยป้ายูนครับ ได้มาถ่ายรีวิวมาทำบุญทำทานเนาะครับเนาะ เอาติดตามกันไปครับ จะพาขึ้นไปนู่นแหละครับ สักการะบูชาครับ พระพุทธพระธรรมข้างบนพุ้นแหละครับ
เอาครับ ตามผู้เฒ่าขาเลาะมาครับ สิพาเข้าท้องมังกรเด้อครับ บาดนี้เบิ่งเอาตัวยาวคาดลาดครับ ความยาวของเพิ่นก็สิมีขั้นบันไดอยู่เกือบ 200 ขั้นพุ้นล่ะครับ คำนวณเบิ่งแล้วครับ ผู้เฒ่าขาเลาะคำนวณเบิ่งแล้วครับ ประมาณ 160-70 ขั้นครับ ก็บ่สูงปานใดครับ แต่ว่าก็สำหรับผู้เฒ่า 60 กว่า อย่างผู้เฒ่าขาเลาะนี่ก็พอสมควรอยู่ครับ เพราะว่าปีนี้ก็ 60 กว่าแล้วครับ ก็ไปด้วยใจนี่แหละครับ ขึ้นด้วยใจครับ ถึงสิไกลส่ำใดก็สิพาขึ้นไปครับ บนยอดเขาเนาะครับเนาะ ครับ ให้ได้สักการะกราบไหว้สารีริกธาตุนำกันครับ เนี่ยครับ เข้าไปในปากมังกรนี่แหละครับ นี่ ปากใหญ่ๆ นี่แหละครับ พู้นล่ะครับ ย่างทิ้งนิ่งทิ้งนิ่งขึ้นข้างบนพู้นล่ะครับ เอาให้ชมความสวยความงามของพระพุทธรูปองค์ใหญ่นี่ก่อนครับ ก่อนสิขึ้นไปครับ ต่างเซามีแฮงเนาะครับเนาะ มองไปทางใดก็มีแต่ความสวยความงามครับ งามอีหลีครับ นี่ครับ องค์บักใหญ่ๆ ที่สุดในโลกเนาะครับเนาะ กล้องโกโปรผู้เฒ่าขาเลาะซูมขึ้นไปฮอดเทิงฟ้าพุ้นครับ ให้เห็น ครับขึ้นไปฮอดพู้นละครับ เศียรขององค์พระเนาะครับเนาะ สวยงามคักแน่ครับ เพิ่นสร้างได้จบได้งาม สร้างให้ได้บุญกุศลหลายๆ เพิ่นก็สร้างแบบนี้แหละครับ สร้างสุดยอดฝีมือครับ ก็มี ครับ พระนาค ปกครับ เจ็ดเศียรครับ ทางขึ้นบันไดแต่ละข้างครับ โอ้ย งามอีหลีครับ คันมีเวลาก็มาเบิ่งมา สักการะนำกันเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับมื้อนี้ครับ ผู้เฒ่าขาเลาะกับป้ายูนครับ สิพาขึ้นไปกราบไหว้ข้างบน ครับ เบิ่งเอาครับ ย่างขึ้นไปนี่ไกลๆ ส่ำใดครับ มองเบิ่งก็คือสิพอเดาออกเนาะครับเนาะ สุดลูกหูลูกตาครับ แต่ว่าก็ยัง น้อยกว่าวัดเขาวงพระจันทร์อยู่ อันนั้น 3,000 กว่าขั้นครับ เมื่อยแบบสุดๆ เลยครับ ปีนั้นก็ยังแข็งแรงแน่อยู่ครับ ก็ยังไปขึ้นได้ไหว้ได้ครับ แต่ว่าปีนี้มาทดสอบแล้วครับ ตรงนี้ก็ พอสมควรครับ นี่ขึ้นมาฮอดครับ เจดีย์ครับ เจดีย์ที่เพิ่นสร้าง สำหรับบรรจุสารีริกธาตุองค์ที่อยู่ตรงกลางนั่นแหละครับ สูงสุดเลยครับ บนยอดเขาครับ ก็สิพาขึ้นไปสักการะเนาะครับเนาะ องค์เจดีย์นี่ก็สูง 3-4 ชั้นครับ แต่ว่าผมก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งทุกชั้นดอกครับ เข้าไปสักการะก็บางที่เพิ่นก็ปิดไว้ เพราะว่าพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าก็บ่มีหลายรูปหลายองค์ พอที่สิมาดูแลทั่วถึงเนาะครับเนาะ เฮาก็ขึ้นไปเท่าที่เพิ่นให้ขึ้นไปครับ ขึ้นไปพุ้นล่ะครับ กราบไหว้สารีริกธาตุขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเฮาเนาะครับ นั่นแหละครับ เจดีย์องค์ที่อยู่ตรงกลางครับ สิพาเข้าไปข้างในครับ นั่งเซามีแฮงแล้วก็ให้เบิ่งวิวทิวทัศน์ประกอบครับ เซามีแฮงความสวยความงามของพระองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเฮาครับ เบิ่งแล้วก็ รู้สึกว่าภูมิใจใน ฝีมือครับ ผู้สร้างผู้แปลงครับ ผู้เพิ่นมีศรัทธามาเฮ็ดมาสร้างไว้เนาะครับเนาะ ให้ผู้เกิดใหม่ใหญ่รุ่นได้มาสักการะกราบไหว้ อันนี้เป็นบุญกุศลอย่างมากมายครับ คนไทยพุทธเฮาครับ เมื่อเห็นพระพุทธรูปอยู่ไสครับ จิตใจมันก็สดชื่นเบิกบานเนาะครับเนาะ โดยเฉพาะ ครับ ทุกมื้อนี้ครับ พี่น้องเฮาก็ปากกัดตีนถีบทำมาหากินครับ ถ้ามีเวลาพอว่างๆก็มาครับ มา ทำจิตทำใจให้เบิกบานสบายสบายครับ ซ่อยกันบำรุงพุทธศาสนาเฮาไว้ครับ เนี่ยครับ บนยอดก็สิเป็นลักษณะแบบนี้ครับ สวยงามครับ บนยอดเจดีย์ที่เพิ่นบรรจุสารีริกธาตุเอาไว้ครับ เมื่อขึ้นมาแล้วก็ให้เบิ่งความสวยความงามครับ โดยเฉพาะลุงหยอยป้ายูนผู้เฒ่าขาเลาะเนี่ยครับ ถึงสิไกลสูงครับ ถ้ามาแล้วครับก็ต้องขึ้นไปให้สุดครับ เพราะว่าหาเวลาหาโอกาสนี่ยากมากครับ ที่สิมีเวลามาเนาะครับเนาะ ครับ ผู้ที่ติดตามทิพย์ลือชาผู้เฒ่าขาเลาะอยู่ครับ ก็อย่าลืมครับ ถ้ามีเวลาก็เบิ่งคลิปเบิ่งหยังแล้วครับ ก็มาสักการะกราบไหว้ด้วยตัวเองครับ สิเป็นบุญกุศลของเฮานั่นล่ะครับ บ่แม่นของผู้อื่นดอกครับ เฮามาเฮ็ดมาสร้างไว้ครับ บุญครับ หาเงินได้ก็อย่ากินเบิดครับ เอามาสร้างมาแปลงครับ ผู้ละเล็กละน้อยก็ยังดีครับ นี่ครับ มังกรตัวใหญ่ครับ อันนี้ครับ รีเทิร์นภาพให้เบิ่งนิดน้อยครับ เนี่ยครับ ข้างบนที่สิเข้าไปสักการะกราบไหว้ครับ เพิ่นก็มีพระหรือว่าเครื่องรางของขลังให้บูชาอยู่ครับ แต่ว่าผมเองครับ มามื้อนี้ครับ ก็เป็นช่วงโควิดครับ ก็บ่ได้เปิดเนาะครับ เนี่ยครับ ที่ไหว้สารีริกธาตุครับ อันนี้สูงสุดแล้วครับ บนยอดครับ บนยอด ป้ายูนเพิ่นก็ทำบุญทำทานครับ ก็ทำบุญแบบนี้แหละครับ ทำบุญแล้วก็สิพากันกลับครับ เพราะว่าระยะทางก็ไกลพอสมควรครับ ก็ให้เบิ่งให้เห็นกันอย่างละเล็กละน้อยเนาะครับเนาะ ทั้งขาขึ้นขาลงเนี่ยครับ ขากลับก็โอ้โหครับ ย่างแทบหัวสิทิ่มครับ สั่นกิ่งดิ่งกิ่งดิ่งลงมาเนาะครับเนาะ ก็ยังดีก็ตอนบืนขึ้นอยู่ครับ ตอนบืนขึ้นนี่เมื่อยอีหลีครับ เมื่อยจนสิเป็นลมหมดแล้ว ดียังได้ถือยาดมมาพร้อมครับ ตอนขาลงนี่ไคแน่ครับ บ่เมื่อยปานใดครับ เอา มากะส่ำนี้ล่ะครับ มื้อนี้ก็ได้ครับ ให้เบิ่งให้ชมความสวยความงาม ความเป็นพุทธศาสนาของเฮาครับ ให้ได้เล่าสู่ลูกสู่หลานฟังเนาะครับเนาะ อันนี้ลานจอดรถครับ กว้างขวางครับ ไผมาก็สะดวกสบายการจอดรถครับ บ่ต้องห่วงครับ ขอเชิญชวนสู่คู่สู่คนครับ เอาละครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับ FC ทั้งไทย ทั้งลาว ทั้งพม่า เขมรครับ หรือว่าเวียดนามผู้ติดตามผู้เฒ่าขาเลาะ ก็ขอขอบคุณสู่คู่สู่คน มื้อนี้สวัสดีไว้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ